ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นุนินะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมผมก็ได้เปิดเจอในตู้ Lucky Royal นะครับ Gold Royal นะก็มีชุดเข้ามาใหม่นะครับ New Gold Royal Phantom Executioner นะครับผมผู้คุมยามวิกาลเราไปดูกันเลยนะครับว่าชุดนี้มีอะไรกันบ้างนะสำหรับชุดนี้นะครับผมมีนี่ครับเป็นเสื้อนะซ่อนเกาะด้วยนะครับสำหรับชุดนี้เป็นของม่วงนะแล้วก็กางเกงนะครับรองเท้าก็สีดำนะแล้วก็เป็นหน้ากาก ที่สำคัญคือทรงผมนะทรงผมนี่สวยงามมากนะเป็นผู้หญิงผมยาวนะ เรามีบัตรฟรีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบหกใบนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดทีละสิบใบเลยนะเพื่อไม่ให้เสียเวลาถ้าเราพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับผม คะแนน lucky นะครับเรามีอยู่สามเท่านั้นนะครับผมจัดมาสิบครั้งแรก เฮ้ย โอ้โหของม่วงออกสองชิ้นจังหวะนี้ ได้เลยไหม ยังนะครับผม โอ้โหได้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับจัดมาอีกสิ ของม่วงมาไหม โอ้โหของสีขาวทั้งนั้นเลยครับผม ขอเลยอือหือเป็นกองไฟนะ อีกสิบครั้งจัดมา ต้องมาแล้วล่ะ มาไหมอือหือเป็นกล่อง AirDrop นะครับถ้าเราหมุนหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งนี่ไม่มานี่ถือว่าแบบโคตรเกลือจริงๆในสัปดาห์นี้ในเดือนนี้นะ จัดมาอีกครับ ต้องมาแล้วล่ะอือหือของเทาทั้งนั้นกดข้ามไปเลย ตกลงครับผมตอนนี้เหลือแปดสิบหกใบนะรับไปก่อนเลย ในเก้าสิบใบครับผมจัดมาฮะ ปั้ง ได้อะไรเนี่ยมิเกลนะครับผมไปกันต่อครับ จนจงมา โอ้ของเกลือทั้งนั้นครับอีกสิบครั้ง จัดมา โอ้โหกองไฟกับอ่าเรียก AirDrop นะ ปั้ง เรียบร้อยครับผมเป็นก้ากับมิเกลอีกแล้วครับผมซื้ออีกสิบครั้ง เออมิเกลนี่ออกตลอดเลยนะแล้วก็แผนที่เสบียงนะครับ มาไหม นิชานะครับแล้วก็แม็กซิมนะครับผม มา อันนี้เป็นพาโลมานะครับแล้วก็แผนที่เสบียงตกลงครับ เหลือยี่สิบครั้งนะ โอ้โห ไม่ได้นี่ก็เกินไป มา มาแล้ว แพ็ค Phantom Executioner นะครับผมมาแล้วครับผม ไม่ได้เกือบนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าหมดเลยนะเดี๋ยวเราจะเอาแพ็คนี้นะไป ลงเล่นกันนะครับว่าใส่ตัวผู้หญิงมันจะสวยจะเท่ขนาดไหนนะและเพื่อนๆนะครับเปิดได้คะแนน lucky ที่เท่าไหร่ใช้บัตรกี่ใบนะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะครับแล้วไปดูกันเลยครับผม และทั้งหมดนี่ก็เป็นไฮไลท์ที่เราเอาชุดผู้คุมยามวิกาลลงไปเล่นนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย